ไปเริ่มกันที่สหรัฐอเมริกาค่ะ เกิดเหตุอุกอาจนะคะ เมื่อมีมือปืนรายหนึ่งค่ะ บุกยิงระยะประชิดตัวเข้าไปยิงสสหญิงของสหรัฐอเมริกาในรัฐอาริโซนาค่ะ เบื้องต้นนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้ว 6 รายด้วยกันค่ะ โดยสสหญิงคนดังกล่าวนั้นก็คือนางเกเบรียล กิฟฟอร์ด สสรัฐอาริโซนาวัย 40 ปี ซึ่งตอนนี้นะคะ อาการยังโคม่าจากบาดแผลกระสุนที่ศีรษะ หลังจากมือปืนบุกกราดยิงคนหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตขณะที่เธอแล้วก็คณะทำงานพบปะผู้คนหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ที่เมืองทูซอนรัฐอาริโซนา มีผู้เสียชีวิต 6 คนในที่เกิดเหตุค่ะ ในจำนวนนี้มีเด็กหญิงวัย 9 ขวบ ผู้ช่วยของสสกิฟฟอร์ด และผู้พิพากษาคนหนึ่งรวมอยู่ด้วยโดยผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่านะคะ มือปืนนั้นได้แหวกผู้คนเข้าไปจ่อยิงสสกิฟฟอร์ดในระยะใกล้ พร้อมกับเปิดฉากกราดยิงผู้ที่อยู่ในวงสนทนาด้วยประมาณ 15-20 นัด แต่ก็มีบางคนในที่เกิดเหตุบอกว่าคนร้ายกราดยิงไปทั่วโดยไม่เลือกหน้าค่ะ
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็ถือว่ายังเคราะห์ดีที่มีผู้ที่อยู่บริเวณนั้นช่วยกันล็อกตัวมือปืนเอาไว้ได้ ไม่ฉะนั้นก็อาจจะทำให้มีผู้ที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บมากกว่านี้นะครับเจ้าหน้าที่สอบสวนทราบว่าผู้ก่อเหตุก็คือนายจาเลตลูฟเนอร์วัย 22 ปี พร้อมทั้งปืนคล็อก 19 ที่ติดตลับลูกปืนพิเศษนะครับบรรจุกระสุนได้ประมาณ 30 นัด ถึงแม้ว่านายลูฟเนอร์นั้นยืนกรานว่าก่อเหตุเพียงลำพังแต่ว่าตำรวจก็กำลังตรวจสอบดูนะครับว่าจะมีผู้ต้องสงสัย วัยประมาณ 50 ปีอีกคนที่
For her life.
ร่วมก่อเหตุ
We also know that at least 5 people lost their lives in this tragedy.
เพราะว่ามีคน เห็นเดินมายัง จุดที่เกิดเหตุกับนายลูฟเนอร์ด้วย
Among them were a federal judge,
ในขณะที่ผู้นำสหรัฐ
John Roll, who has
ประธานาธิบดีบารักโอบามาก็ประณามเหตุการยิงนางกิฟฟอร์ดนะครับว่าเป็นโศกนาฏกรรม
served America's legal
และการก่อเหตุรุนแรงอย่างไร้เหตุผล ซึ่งไม่น่าจะเกิดขึ้นในประเทศเสรี ดังนั้นจึงขอให้ชาวอเมริกันทุกคนร่วมกันส่งกำลังใจให้กับสสกิฟฟอร์ด รวมไปถึงผู้เคราะห์ร้ายและครอบครัวของพวกเขาด้วยครับ
โอบามาบอกว่าสสกิฟฟอร์ดนั้นเป็นดาวรุ่งแล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีเยี่ยมในพรรคเดโมแครต ผู้นำสหรัฐยังได้สั่งการให้นายโรเบิร์ต มูลเลอร์ ผู้อำนวยการสำนักงานสอบสวนกลางหรือ FBI ไปสอบสวนเหตุอุกอาจครั้งนี้ด้วยตนเองอีกด้วยนะคะ ซึ่งเบื้องต้นนั้นก็ยังไม่ทราบมูลเหตุจูงใจในการสังหารนางกิฟฟอร์ด แต่เธอนั้นมีประวัติการทำงานที่โดดเด่น ได้รับการเลือกตั้งครั้งแรกในปี 2006 และเป็นสสต่อเนื่องมา 3 สมัยรวมถึงยังเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการอวกาศและวิทยาศาสตร์ของสภาอีกด้วย สสกิฟฟอร์ดสนับสนุนกฎหมายหลักประกันสุขภาพของโอบามาอย่างแข็งขันก็ทำให้นักการเมืองฝ่ายอนุรักษ์นิยมในรัฐอาริโซนาล้วนแล้วแต่ไม่พอใจ นางซาร่าเพลินแกนนำสายนักอนุรักษ์นิยมในพรรครีพับลิกันก็เคยประกาศนะคะว่าจะโค่นนางกิฟฟอร์ดให้ได้ในการเลือกตั้งกลางเทอมเมื่อปลายปีที่ผ่านมา แต่ว่าในที่สุดเธอนั้นก็สามารถเอาชนะคู่แข่งจากฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้อย่างฉิวเฉียด ทำให้เป็นไปได้ค่ะว่ามูลเหตุของการสังหารโหดในครั้ง นี้อาจจะมา
And you see Northwest 5
จากความขัดแย้งระหว่างตัว เธอกับฝ่าย
There were a number of ambulances there, at least three helicopters ferrying through earlier this morning.
อนุรักษ์นิยมค่ะ